ถ้าคำว่าเมรุที่แท้จริงคือเขาพระสุเมนเนี่ยก็หมายถึงตรงกลางประธาน
อืม
และถูกโอบล้อมด้วยเมรุทิศและเมรุลาย
อืม นั่นคำว่าเมนไม่ได้หมายถึงที่เผาศพ
ใช่ครับ
เพราะที่เผาศพที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ตามวัดต่างๆที่เราเรียกเมนเนี่ย
ฮะ ครับ
มันก็มาจากคำว่าเขาพระสุเมนนั่นแหละนะฮะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้นสามของปราสาทนครหลวงนะครับซึ่ง สร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ ซึ่งเราก็จะพบเห็นสิ่งที่เรียกว่าเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศและเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันคุณเสงว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หก ทศวรรษ ซีคอน
โอเคเราตอนนี้อยู่ที่ระเบียง รอบ ตัวปราสาทนะครับซึ่งลักษณะเนี่ยอย่างที่คุณเสงบอกไปว่า คล้ายๆหรือเหมือนกันเลยกับที่วัดชัยวัฒนารามลักษณะระเบียงคดที่อยู่รายรอบพระสถูป
ครับ แล้วทำเป็นชั้นๆขึ้นไปอีกต่างหาก
อ่า
เนื่องจากโครงสร้างที่นี่ยังถือว่าค่อนข้างดี อย่างน้อยผนังยังเห็นเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าจะเข้ามาบูรณะ
อืม บูรณะใหม่อ่ะอย่างเงี้ยอิฐที่พื้นหรือบางส่วนของผนังของเสาของซุ้มต่างๆเนี่ยก็มีอิฐใหม่เสริมเข้าไปนะฮะ
เพิ่มเติม ฮะ ครับ ครับผมแล้วก็ถูกประดับด้วยพระพุทธรูป
อืม
ตามซุ้มต่างๆ รวมทั้งตลอดแนวระเบียง
อืม
เราขึ้นไปก็เราเห็นในส่วนของตัวปราสาทที่ทำขึ้นมาใหม่นะทำขึ้นมาใหม่น่าจะช่วงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าลงมานะครับ
อืม
ก็จะมีการสร้างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูข้างบนว่าปัจจุบันข้างบนนั้นมีอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างครับ
อืม ผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือที่ระเบียงคดของปราสาทนครหลวงเนี่ยถ้าเทียบกับวัดชัยวัฒนารามเนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามีพระฝั่งเดียวใช่ไหมครับคุณเสง
ใช่ครับ แต่ที่นี่จะมีสองฝั่ง
แต่ที่นี่เนี่ยในซุ้มเนี่ยจะมีฐาน พระสองฝั่งนะฮะแล้วก็มีพระพุทธรูปด้านนี้คืออันนี้องค์ที่เห็นนี่คือบูรณะขึ้นใหม่ นะครับของเดิมเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับซึ่ง สิ่งที่เรา เคยคุยกันว่า ถ้าเทียบเคียงปราสาทนครหลวงกับวัดชัยวัฒนารามนะฮะ วัดชัยวัฒนารามเนี่ยพระพุทธรูปยังหลงเหลือร่องรอยให้เห็นว่าทรงเครื่อง
ครับ ครับ
แต่พระที่นี่หลังจากบูรณะขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยไม่ได้ทรงเครื่อง
ครับ
นะฮะก็ลักษณะเป็นพระพุทธรูปเหมือนที่เราคุ้นกันทั่วไป
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจากการที่ไม่เหลือเลย ก็เลยทำให้ไม่มีต้นแบบในการบูรณะ
อืม
ซึ่งอาจจะทรงเครื่องหรือไม่ทรงเครื่องก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราเอาวัดชัยวัฒนารามเป็นต้นแบบในการพิจารณาเปรียบเทียบก็
อ่า ก็ต้องทรงเครื่อง
ก็อาจจะควรจะต้องเป็นทรงเครื่อง
แต่ตอนที่ทำเนี่ยหมายถึงต้นแบบที่อยู่ในสถานที่เดียวกัน
ครับ
ไม่มีแบบอ้างอิง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็สร้างขึ้นมาให้เป็นแบบมาตรฐานไว้ก่อน
ครับ
ฮะ
แล้วมุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมหาชนฮะ เพราะว่าด้วยความที่การที่ตัวอาคารที่เป็น เมรุรายเมรุทิศเนี่ยนะครับที่โอบล้อมไปแล้วยอดบนหักพังลงนะครับก็กลายเป็นซุ้มพอดี
อืม
ให้คนเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ผมเคย
เป็นซุ้มย่อมุมเลยนะฮะ
ผมเคยเคยติดใจตอนตอนเรียนวิชามคคุเทศก์นะฮะจากวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเพราะด้วยฟอร์มเดียวกัน
ฮะ
ก็จะถูกเรียกตัวกลุ่มอาคารที่อยู่ตามทิศตามมุมว่าเมรุทิศและเมรุราย และเคยถูกสอนว่าเป็นที่เผาศพเพราะมีคำว่าเมรุ
อืม
ซึ่งพอมาค้นคว้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราก็จะเห็นว่าจากวิธีการคิดต่างหากครับว่าถ้าคำว่าเมรุที่แท้จริงคือเขาพระสุเมรุเนี่ยก็หมายถึงตรงกลางประธาน
อืม
และถูกโอบล้อมด้วยเมรุทิศและเมรุรายก็คือสิ่งที่
อืม หลายรอบ
โอบลายล้อมตัวตัวศูนย์กลางนะครับไม่ได้เป็นตัวนี้ที่เป็นเมรุทิศหรือเมรุราย
อืม
แต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยลายล้อมของตัวตัวตรงกลางต่างหาก
อืม ไอ้คำว่าเมนไม่ได้หมายถึงที่เผาศพ
ใช่ครับ
เพราะที่เผาศพที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ตามวัดต่างๆที่เราเรียกเมนเนี่ย
ครับ
มันก็มาจากคำว่าเขาพระสุเมรุนั่นแหละนะฮะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้นสามของปราสาทนครหลวงนะครับซึ่ง สร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ ซึ่งเราก็จะพบเห็นสิ่งที่เรียกว่าเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศและเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันคุณเสงว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
ข้างในนี้ก็จะเป็นมีพระพุทธรูปมีพระพุทธบาทสี่ร้อยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับคุณเสง
ครับ ในนี้อย่างแรกเลยที่อยากให้ได้ชมกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ แต่เป็นเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของพระเจ้าปราสาททอง
อืม
นั่นคือเรื่องราวของ พระรูปปางป่าเลไลหรือปาง
หรือเรียกว่าปาลิไลยกะนะฮะโดย
ใช่ครับผม สำคัญยังไงครับสำหรับตอนนี้นะฮะถ้าหากว่าเราสืบค้นหลักฐานที่เกี่ยวกับพระเจ้าปราสาททองอยู่ชิ้นหนึ่งนั่นก็คือคำฉันเฉลิมพระเกียรติพระพุทธเจ้าหลวงปราสาททอง
อืม
ซึ่งคำฉันนี้เป็นคำฉันที่แต่งขึ้นในสมัยของพระเจ้าปราสาททองแล้วก็ถูกถ่ายทอดส่งจนถึงอยุธยาปลายจนถึงธนบุรีและกรุงเทพ
อืม
แม้แต่ในธนบุรีเองก็ยังใช้คำฉันนี้ในการเฉลิมพระเกียรติอยู่ในการอ่านในการขับกลอน
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เป็นหลักฐานชิ้นพิเศษเลยที่ทำให้เราได้รู้ถึงกระบวนการความคิดของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองที่มีต่อต่อการปกครองเนี่ยนะครับก็คือการใช้หลักการของการที่ท่านเนี่ยปวารณาตนเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระเจ้าองค์ต่อไปและมีการพูดถึงในคำฉันที่ว่าเนี่ยว่าในเรื่องของว่าพระองค์เนี่ยเคยเสด็จเป็น
อือฮึ
ช้างปาลิไลกะมาก่อน
อืม
นะครับปางนี้เป็นปางที่ไม่มีอยู่ในในพุทธเถรวาทนะฮะไม่มีในหินในยานนั้นเรื่องราวของ
อืม
ช้างปาลิไลกะถวาย อ้อยนะครับแล้วก็จะต้องมีเรื่องราวของลิงที่ถวายรวงผึ้งด้วย
มีช้างมีลิงนะฮะ
นะถวายให้กับพระเจ้าโดยอยู่ในท่านั่งของท่าห้อยพระบาทแบบนี้
รวงผึ้ง อืม
เรามักจะมาคุ้นเคยในช่วงระยะหลัง
อืม
แต่ไอเดียที่เข้าใจว่าก่อนหน้าสมัยพระเจ้าปราสาททองขึ้นไปเนี่ยน่าจะไม่เคยมี เรื่องราวของการสร้างพระรูปปางนี้มาก่อน
อืม
นะครับแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาสอนมาสอดคล้องกับ พระที่นั่งแห่งหนึ่งพระวิหารแห่งหนึ่งในวัดพระศรีสรรเพชญที่มีชื่อว่าพระวิหารป่าเลไล
อืม
นะครับก็หมายถึงเป็นการสร้างพระรูปพระประธานเนี่ยเป็นเป็นปางป่าเลไลหรือปางช้างปาลิไลกะถวายอ้อยอยู่เนี่ยนะครับซึ่ง ใน คำฉัน เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับก็ได้มีการกล่าวถึงช้างตัวนี้เนี่ยนะครับที่ถวายปัจจัยให้กับพระพุทธเจ้าแล้วก็ชาติต่อไปเป็นพระพุทธเจ้านะก็เป็นการเปรียบเทียบ
ก็คือเป็นพระอนาคตพระพุทธเจ้านะฮะ
ใช่ครับเป็นการเปรียบเทียบว่าท่านเนี่ยมาจากปางนี้
อืม
ดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของการสร้างปางนี้ในเป็นที่นิยมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้
ลักษณะพุทธลักษณะหลักๆของปางนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ประทับหรือนั่ง
ครับ
นะฮะห้อยพระบาทก็คือทอดพระบาทห้อยลงมานะครับ
ครับ ครับ เราจะเห็นปางนี้ค่อนข้างเยอะถ้าหากว่าในอยุธยาเองก็มีมีอยู่หลายวัดนะครับอย่างเช่นวัดช่องลมก็มี
อืม
แต่ที่เป็นแต่เป็นสำริดนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่พระนั่งดุสิตที่กรุงเทพ
ครับ อืมฮึ
นะครับแล้วก็แม้แต่ในวัดพระศรีสเพชรที่ว่าเนี่ยนะครับถ้าหากว่าสนุกกว่านี้อีกอาจจะนอกเรื่องสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของงานวิจัยของอาจารย์พิชยาสุ่มจินดานี่แหละว่าท่านก็วิเคราะห์ว่าเรื่องราวของเศียรพระใหญ่ใน
อืม
พิพิธภัณฑ์พระนครเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเศียรจากพระรูปปางป่าเลไลนี้ด้วยนั่นเองแต่นั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นว่ากันไปครับ
อ่า
มาดูในส่วนของสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการจำลอง พระพุทธบาทสี่รอยที่ต้องเป็นสี่รอยเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการจำลองแนวความคิดของการประทับของพระเจ้าที่ เดิมเชื่อว่ามีมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับรวมปัจจุบันด้วยเนี่ยสี่สี่พระองค์แล้วเมื่อครบหนึ่งกัปก็คือ ห้าพัน ปีเนี่ยจะประสบจะจุติอีกหนึ่งพระองค์นะครับก็คืออนาคตพุทธเจ้านะครับพระศรีอริยเมตไตรก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วกักกุสันทะโกนาคมะพระพุทธกัสสปะสมณะโคดมดังนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการประทับในที่เดียวกัน
อืม
แต่ทำขนาดที่ต่างกันแล้วก็ย่อส่วนลงมาเพื่อ ให้เป็นลักษณะการจำลองทางด้านแนวความคิดแต่เดิมเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะ ไม่เคยมีอยู่มาก่อนแล้วก็มามาทำเพิ่มทีหลังนะครับเพราะว่าแนวความคิดในลักษณะของจารีตเดิมที่จะนิยมไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรีเนี่ยทุกปีบางปีเนี่ยอาจจะไปไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีเหตุจำเป็นสงคราม
อือฮึ
ประชวรนะครับหรือเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ที่ทำให้เสด็จไปไม่ได้จึงนิยม
ไม่สามารถทิ้งพระนครไปได้
อ่าดังนั้นก็จะมีมีการนิยมสร้างขึ้นมาภายหลังที่เป็นลักษณะของแบบจำลองแม้แต่ในกรุงศรีอยุธยาเองก็เข้าใจว่าตรงบริเวณบนดบระหว่าง เจดีย์ทั้งสามองค์ที่เราเคยไปมาแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นรอยพุทธบาทจำลองที่ที่ทำมาไว้ในวาระที่เสด็จมา สระบุรีไม่ได้
ก็คือพระเจดีย์ใหญ่สามองค์มันจะคั่นด้วยพระมณฑปสาม
ครับ ครับ
สามองค์เหมือนกันในพระมณฑปนั้นคาดว่าน่าจะเป็นพระพุทธบาท
ครับ ครับผม
นะครับทีนี้เราเห็น
ดังนั้นครับ
ผมดูตรงนี้นิดนึงที่เราเห็นเป็นสี่รอยบางท่านอาจจะมาดูแล้วดูไม่ออกนะฮะเราก็จะเห็น
ครับ
ตั้งแต่รอยเล็กที่สุดนะครับด้านนู้นแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งวง
นะฮะ ครับ
แล้วก็ลักษณะโค้งที่เป็นส้นพระบาทเนี่ยนะครับตรงนี้อีกหนึ่งรอยนะฮะ
ครับ
แล้วก็วงรอบนอกสุดอีกหนึ่งรอยนะฮะซ้อนกัน
วงใหญ่ ครับก็จะครบสี่ แนวความคิดนี้แม้ในกรุงเทพก็มีนะฮะในการสร้างพุทธบาทจำลองนะอย่างที่
อืม
วัดแจ้งหรือวัดอรุณ
วัดอรุณนะฮะ
นะครับก็ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะมาจากคติเดียวกันด้วยนั่นเองครับ
อืม
เราก็จะเห็นภาพ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับทางด้านนั้นที่เห็นถึงตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมา
อ่าท่านเสด็จมานมัสการพระพุทธบาทที่นี่ด้วยนะครับ
พระนามแล้ว ครับ
ทีนี้มุมนี้น่าสนใจมากครับคุณเสง
ครับ
ลักษณะของการสร้างพระประธาน แต่มีสามองค์นะฮะเราจะสังเกตจะมีด้านนู้นหรือแม้กระทั่งอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้าม
ครับ
ลักษณะคติการสร้างพระประธานสามองค์เนี่ย ริเริ่มขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
อ่าครับผม
ก็คือ การย้ายจากศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยจากเขาพระสุเมนหรือพระเจดีย์ประธานตามวัดต่างๆหรือพระสถูปเนี่ยนะฮะ มาเป็นโพธิบัลลังก์คือที่ประทับของพระพุทธเจ้า
ครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นถึงวิธีคิดครับในการใช้พระประธานตัวกลางเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นผู้เจ้าองค์ปัจจุบันสมณโคดม
พระสมณโคดมนะฮะ
นะครับแล้วก็อดีตพุทธเจ้าและอนาคตพุทธเจ้า
ครับ
วิธีการคิดแบบนี้ผมเคยเห็นหลายที่ในพม่าก็เป็นเช่นนี้นะฮะ
อืม
เราจะเห็นว่าหลายอย่างก็เป็นลักษณะของการนำ mix style มาผสมผสาน
ผสมกันนะฮะ
ในในในเรื่องของวิธีการคิดหรือแม้แต่จารีตการลบศักราช
อื ม
การลบศักราชเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะเกี่ยวเรื่องของพระราชพิธีลบศักราชของพระเจ้าปราสาททองก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเรื่องราวสำคัญในในสมัยรัชกาลของท่าน นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรา เราดูเรื่องของพิธีการลบศักราชก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใน Southeast Asia เพราะมีทำมาแล้วหลายหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นพม่าเองก็เคยทำ ล้านนาเองก็เคยทำลาวเองก็เคยทำพิธีการลบศักราชก็คือการที่เกิดอยู่ในวาระตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในศักราชปีนั้นๆอย่างเช่นถ้าหากว่าในสมัยการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยถ้าเทียบกับปีจุลศักราชก็คือปี
อืม
หนึ่งพัน
อืม
นะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับปีคศสองพันถ้าหากว่าเรายังจำกันได้ วาย ทู เค
โอเคตอนนั้นทุกคนก็วิตกกังวลกันนะฮะว่าจะอะไร
ว่าจะเกิดอะไรบ้างนะฮะ
ตามตามยุคสมัยของมันนะฮะ
ใช่ครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยพอในช่วงสมัยของพระเจ้าปราสาททองเองก็เช่นเดียวกันก็คงจะเกิดภาวะความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับในปีจุลศักจุลศักราช หนึ่งพัน ดังนั้นก็เลยโปรดให้มีการทำพิธีอินทราภิเษกหรือการ ลบศักราชก็คือการอัญเชิญพระอินทร์ลงมานั่นแหละเพื่อทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นสภาวะปกติอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นไอเดียในเรื่องของการเสริมสร้างเรื่องราวของพิธีเนี่ยให้ทำให้ขวัญกำลังใจและทำให้อำนาจท่านมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
อ่า สร้างขวัญกำลังใจ ทีนี้มันจะมีบางท่านก็อธิบาย ในอีกแง่มุมหนึ่งของเรื่องลบศักราชเนี่ย
ฮะ
มันก็อาจจะเป็นจังหวะของสักตัวเลขศักราชแล้วมันก็เป็นจังหวะหนึ่งที่พระมหากษัตริย์ที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันไม่ได้มีทุกครั้ง
ครับ
นะครับการจะทำในสิ่งเหล่านี้ได้มันสื่อนัยยะทางการเมืองบางอย่างว่าถ้าอธิบายอย่างง่ายนะฮะอย่างหยาบๆเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ set zero
ครับ ครับ
นะฮะปรับใหม่เลยแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่กันนะฮะแต่อันนี้มันเป็นพิธีทางสัญลักษณ์เท่านั้น
ครับ
นะฮะไม่ได้หมายถึงว่าไปปรับศักราชให้เป็นศูนย์ศูนย์ใหม่นะฮะ
ครับ แต่ความน่าสนใจของวัดนี้แน่นอนครับว่าถ้าหากว่าเราเห็นโครงสร้างเรามักจะไม่ได้เห็นโครงสร้างการสร้างวัดลักษณะแบบนี้เหมือนกับที่อื่นๆโดยเฉพาะในอยุธยา
อืม อืม